เอาปลามาให้จะมีกินหนึ่งวัน แต่ถ้าสอนจับปลาให้เป็นจะมีกินตลอดไป Routeen Hopping เชื่อว่าคำนี้ไม่เกินจริง ได้มาเห็นโครงการของ The Build Foundation ที่เขาเพิ่งเปิดตัว Build Skill Lab สร้างห้องปฏิบัติการฝึกทักษะที่โรงเรียนหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาที่งานนี้คนทั้งอาสาสมัครและเชฟมาช่วยยกระดับทักษะให้กับคนในชุมชนผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่เน้นการปฏิบัติจริงนอกจากนี้เรายังได้เจอเหล่าอาสาสมัครจากต่างประเทศมาช่วยพัฒนาพื้นที่ให้ดูสวยและน่าใช้มากขึ้นในวันนั้นเนี่ยก็ได้เชฟพลึกมาช่วยสาธิตในการทำอาหารให้กับน้องๆในโรงเรียนและยังมีเชฟเพนนีมาสร้างคลาสเรียนทำคุกกี้ให้ทุกคนได้มีทักษะการทำขนมติดตัวใช่แค่นี้นะยังมีคลาสเรียนภาษาอังกฤษและการใช้ เอ ไอ โดยเชฟเจเรมี่และเชฟแตงจากชดาด้วยเป็นโครงการที่อยากให้มีในหลายๆโรงเรียนมากๆไหนๆมาถึงเขาใหญ่แล้วก็ขอแวะ Khao Yai Art Forest กันสักหน่อยแน่นอนว่า Routeen อ่ะเคยมาดูงานศิลปะของที่นี่มาก่อนแล้วแต่การเห็นผลงานที่แทรกตัวอยู่ในป่าก็ยังรู้สึกว่ามาได้อีกบ่อยๆไม่ใช่มีแค่งานศิลปะเท่านั้นเพราะยังมีงานเวิร์กช็อปจากธรรมชาติมาให้ลองทำไปจนถึงไฮไลท์อย่างคอร์สดินเนอร์ที่ได้เชฟวุฒิศักดิ์มาเป็น In Resident Culinary Artist ให้กับเขาใหญ่ Art Forest กันด้วยโดยเชฟจะหยิบเอาวัตถุดิบท้องถิ่นกับงานศิลปะมารวมเป็นหนึ่งเดียวกันทำให้การเสิร์ฟอาหารของเชฟวุฒิแต่ละจานเนี่ยดูน่าสนใจและมีมิติมากขึ้นใครอยากลองชิมคอร์ส Bloom by วุฒิศักดิ์ Tasting Set ก็สามารถสำรองที่นั่งกันล่วงหน้าได้เลยนะ